สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนี่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมลูกค้าวันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งครับผมนะครับ Fortuner คันนี้นะครับเป็น Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบแปด นะครับราคานะครับผม เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมเราไม่ขายแล้วนะครับผมลูกค้ารถเพิ่งมาได้อาทิตย์เดียวนะครับปรับลดราคาลงแล้วครับผม นะครับจากราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ปรับราคาลงเหลือนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าจาก เก้าห้าเก้า เหลือ แปดเก้าเก้า นะครับสุดคุ้มอีกแล้วครับผมมาไม่ถึงอาทิตย์นะครับนะครับผมวันนี้ได้รับได้ได้ข่าวดีมานะครับผมลูกค้านะครับปรับลดราคาลงนะครับผม นะครับใครที่หา Fortuner ไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ครับผม สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบแปด นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับสวยๆอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมนะใครหาอยู่ดูอยู่นะครับรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะครับแต่ผมจำได้ว่าผมเพิ่งรีวิวไปไม่กี่วันนี้เองครับผมไม่เป็นไรครับผมนะมาดูกันอีกรอบนึงนะครับผมนะครับไหนๆก็ลงราคาแล้วนะครับผมนะปรับลดราคาเหลือแปดเก้าเก้าแล้วนะครับดูใหม่กันอีกสักรอบนะครับผมนะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผม นะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาดูตัวรถกันเลยนะครับผม นะครับไฟหน้าครับผมโคมไฟ bi-beam แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟสวยครับใหม่เลยนะครับสภาพดีมากนะครับผม ปี สองพันสิบสาม เอ้ยขออภัยครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะครับสวยมากนะครับหน้ากระจังโครเมียมนะครับผมนี่ สภาพดีครับโครเมียมเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับร่องรอยนะครับแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับผม รอยครูดรอยแตกรอยถลอกนะครับผมไม่มีแน่นอนนะครับรถสวยนะครับผม นะครับเกรด A เลยนะครับสภาพดีครับ เลนไฟหน้าด้านซ้ายนะครับผมโคมไฟสวยนะครับใหม่ใสนะครับ นะครับโคมไฟนะครับหน้าเลนไม่เหลืองนะครับผมไม่ขุ่นเลยนะครับสภาพดี นะครับผมไฟตัดหมอกครับผมตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับแท้เดิมโรงงานเลยนะครับผม นะครับฝาครอบโครเมียมนะครับเงาๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับรถสีบรอนซ์เงินนะครับสีนี้ดูแลรักษาง่ายเลยนะครับผมช่องลมกันชนหน้าครับผมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดล้างอีกรอบนึงครับผมนะครับตรงนี้ฝุ่นเกาะเฉยๆครับ นะครับผมนิดหน่อยครับ นะครับทำความสะอาดลงเงานะครับผมอีกรอบนึงนะครับสวยวิบวับแน่นอนนะครับถูกใจแน่นอนนะครับผม นะครับนี่ ดูฝาครอบโครเมียมครับผมเงานะครับสวยเลยนะครับไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับผมนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับผมตัวนี้นะครับ สีสวยครับลูกค้านะครับดูฝากระโปรงนี่ นะครับเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผม นะครับได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานแล้วนะครับนี่ครับ ชายพีนะครับถ่ายให้ดูกันแดดแบบแจ้งๆอย่างนี้เลยนะครับให้ดูชัดๆสวยๆนะครับผม นะครับรอยต่อของตัวกันชนนะครับผมนี่นะครับไม่มีดุ้งไม่มีอ้านะครับ นะครับแนบชิดสนิทหมดเลยนะครับสีเสมอกันนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับผม สีนี้สวยนะครับผม นะครับสีนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับผมมองยังไงก็ไม่เก่านะครับผมนะ นะครับคิ้วนะครับซุ้มล้อครับผมนี่ครับดำๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับคิ้วซุ้มล้อคิ้วกันชนนะครับสวยสภาพดีนะครับร่องรอยไม่มีเลย นะครับมาดูล้อแม็กกันนั่งครับผม นี่ครับแม็กแท้แม็กเดิมโรงงานนะครับผม นะครับคันนี้แม็กขอบสิบแปดนะครับแม็ก two-tone ปัดเงานะครับ นะครับล้อแม็กสภาพสวยครับนี่ดูฝาครอบดุมล้อนะครับผม clean ๆเลยนะครับซีรีส์ยางนะครับผมคันนี้สองหกห้าครับ ทับหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับผมส่วนปียางนะครับคันนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับผมนี่ นะครับรถปีสิบแปดยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผม นะครับดอกยางนะครับเป็นไงบ้างครับผม นะครับ เริ่มนะครับนะเริ่มแล้วครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างนะครับประเมินให้นะครับผมนะถ้าดอกยางนะครับผมไม่เหมาะในการใช้งานนะครับทีมงานสนุกคาร์นะครับรวมถึงน้องพีนะครับดูแลให้เลยนะครับออกรถที่สนุกคาร์ออกรถกับน้องพีนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับดูแลให้หมดนะครับรวมถึงของเหลวด้วยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยครับนี่ นะครับเดิมๆเลยนะครับกระโหลกซุ้มล้อครับไม่มีรอยตัดรอยเคาะนะครับผมช่วงล่างนะครับแท้เดิมหมดเลยนะครับนี่ สวยครับสภาพดีนะครับสนิมนะครับรอยผุไม่มีเลยนะครับยางกันโคลงยางกันฝุ่นนะครับอยู่ครบหมดนะครับผมนี่นะครับสภาพดีครับ บันไดข้างครับผมนะครับของแท้ติดรถเลยนะครับตัวนี้ นะครับสวยๆครับสีบอลนะครับสภาพดีครับอาจจะมีรอยรองเท้านะครับเซลล์ขึ้นไปขับหน่อยนะครับนิดเดียวครับผมล้างทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ครับนิดหน่อยครับผม <laughs> นะครับมันต้องเหยียบอยู่แล้วนะครับเวลาขึ้นรถนะครับผม นะครับแต่สภาพโดยรวมนะสวยครับรอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผม นะครับเมื่อเปิดประตูนะครับนี่พร้อมตัว Smart Entry เลยนะครับผมนะกดปุ่ม นะครับสามารถเปิดรถได้เลยนะครับผมคิ้วรีดน้ำขอบกระจกดูครับโครเมียมนะครับเงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับผมคิ้วสวยครับสติกเกอร์เสาประตูดูครับ ร่องรอยไม่มีนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันครับผม นะครับนี่นะครับเบาะไฟฟ้าครับผมนะเห็นเด่นชัดก่อนเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับตัวนี้ นะครับลายสวยคลาสสิกเลยนะครับสภาพดีมากนะครับตัวเบาะนะครับผม รอยฉีกขาดไม่มีนะครับเบาะไม่สกปรกนะครับผม นะครับ สภาพดีครับผมนะตัวเบาะนะครับหนังตึงๆเลยนะครับตะเข็บนะครับผมปีกเบาะสันเบาะนะครับไม่ยุบไม่หักนะครับอาจจะมีร่องรอยนะครับผ่านการใช้งานมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับผม นะครับแต่สภาพโดยรวมแล้วสวยนะครับผมสภาพดีครับ นะครับพวงมาลัยครับผมเป็น multifunction แล้วนะครับผมสภาพพวงมาลัยดูครับผม หนังหุ้มพวงมาลัยนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับผม สภาพดีครับนี่เกียร์ paddle shift นะครับผมมีให้ครบเลยนะครับ นะครับดูนี่สวยๆครับมาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ครับ คันนี้เป็นระบบ push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะครับผม นี่ครับมาครับผม นี่เครื่องเดิมๆสตาร์ทเงียบๆนะครับผมนะเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ หน้าตาหน้าปัดเดินไมล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับเลขไมล์ครับผมรถปีสิบแปดนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยเก้า ขออภัยครับผมนะหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบหกกิโลนะครับผม นะครับรถเดิมๆนะครับผม นี่ครับเดิมๆเงียบๆครับผมนะรับประกันเกรด A แน่นอนนะครับผม นะครับหน้าจอครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมหน้าจอนะครับกล้องสวยคมชัดเลยนะครับของแท้ติดรถนะครับผม นะครับ ส่วน เอส ดี card นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างเอามาใส่ให้เลยครับผมนะไม่ต้องห่วงครับผมลูกค้านะครับใส่ เอส ดี card แป๊บเดียวนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับผม นี่ครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่กดติดกดติดครับผมนะปกติหมดครับนะครับแอร์ครับผมเป็นแอร์ออโต้ครับหน้าจอดิจิตอลนะครับผมนะตัวนี้แอร์ลมแรงครับผมเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ นะครับผมได้ไปไม่ต้องไปเติมน้ำยาไม่ต้องแว็กแอร์นะครับพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับผมคอนโซลกลางดูครับผมนะแผงเกียร์เป็นลายไม้นะครับผม นี่นะครับที่วางแก้วกาแฟแก้วน้ำนะครับสองแก้วนะครับผมลายไม้สวยเลยนะครับสภาพดีนะครับหัวเกียร์ออโต้ดูครับผม นะครับไม่มีรอยถลอกนะครับ นี่ดูครับ เบรกมือตึงๆมือนะครับผมนะ นะครับ Eco Mode Power Mode ครับผมนะลูกค้าอยากประหยัดอยากฉุดกระชากลากเลื้อยนะครับก็ตามสบายนะครับผมนะ นี่ครับเก๊ะเก็บของครับผมนะครับใหญ่ๆเลยนะครับของ Fortuner นะครับผมคอนโซลหน้าดูครับนี่ดูชัดๆนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้าที่หา Fortuner ไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้นะครับผม ปรับลดราคาลงแล้วนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับโทรมาหาน้องพีได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาชายพีได้เลยนะครับผม นี่ที่วางแก้วน้ำนะครับผมหน้าช่องแอร์สวยนะครับสภาพดีหมดครับผมตัวรถนะครับไม่ช้ำไม่สกปรกเลยนะครับ ดูครับผม นี่นะครับพลาสติกปิดบันไดนะครับผมนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างครับ ดูหัวน็อตครับผมไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับทั้งด้านบนทั้งด้านล่างเลยนะครับผมเสากลางด้านในนะครับสีเดิมหมดนะครับ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักนะครับผมจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับรับประกันว่าไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ฝ้าเพดานดูครับ สภาพดีนะครับผมนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับ สวยๆเลยนะครับผม นะครับฝั่งนี้ดูครับผมนี่มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟนะครับเลื่อนปุ๊บติดปั๊บ เลื่อนปุ๊บติดปั๊บ <laughs> นะครับผมนะครับแผงประตูครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆนะครับผม สภาพดีเลยนะครับตรงนี้เป็นหนังนุ่มๆนะครับผม นี่ครับ สวยๆครับร่องรอยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับกระจกออโต้สี่บานด้วยนะครับตัวนี้ ครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับ Fortuner คันนี้นะครับผม สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบแปด นะครับผม นะครับสภาพสวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม นะครับมาดูภายในของผู้โดยสารกันบ้างครับ นี่ครับผมเบาะสวยนะครับเบาะใหม่เลยนะครับ นะครับรอยขาดรอยแตกไม่มีเลยนะครับหนังเบาะ นะครับห้องผู้โดยสารกว้างๆครับผมนั่งสบายแน่นอนครับสำหรับ Fortuner นะครับ นี่ดูครับที่ชาร์จแบตนะครับผมมีให้ครบหมดนะครับนี่ นะครับเอาอะแดปเตอร์นะครับเสียบได้เลยนะครับผมพร้อมชาร์จนะครับ นะครับพรมปูพื้นนะครับผ้ายางดูครับผมสภาพดีนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้คู่หน้าครับผมฝ้าเพดานด้านหลังครับผมแอร์นะครับ นี่ไม่ร้อนแน่นอนนะครับผมอยากเปิดอยากปิดนะครับจัดเองได้เลยนะครับผม จะอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับจัดได้หมดนะครับผมนะครับ ดูครับผมนี่ สีขอบบังโคลนหลังด้านในครับผม สวยๆอย่างนี้เลยนะครับสภาพดีครับร่องรอยไม่มีนะครับผมแผงประตูผมบอกเลยนะครับว่าสวยทั้งหมดสี่บานนะครับผม นะครับสภาพสวยเดิมครับสภาพดีครับรอยขูดรอยแตกไม่มีนะครับผม นะครับล้อแม็กหลังขวาครับผมนี่สภาพเป็นไงครับ แจ่มๆครับผมนะสวยๆเลยนะครับสภาพดีนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับดูตัวคัสซีหน่อยครับผมนี่ นะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยตัดรอยเคาะเลยนะครับนี่เลขตัวถังลูกค้านะครับกด stop นะครับเอาเลขตัวถังไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้เลยนะครับทั่วประเทศครับผมเช็คศูนย์ไหนก็ได้นะครับขึ้นหมดเลยประวัตินะครับ กระโหลกซุ้มล้อนะครับผมนี่ครับเดิมๆนะครับใสๆ clean ๆเลยนะครับ ยางกันโคลงกันโคลนนะครับทุกอย่างอยู่เดิมสวยหมดนะครับผม นะครับรอยต่อของตัวกันชนหลังนะครับแนบชิดสนิทหมดนะครับผมสีเสมอกันนะครับ ดูครับกันชนหลังนะครับเหลี่ยมสันนะครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับผมไฟทับทิมนะครับมีให้ครบหมดนะครับผม นะครับยางอะไหล่นะครับมีให้ครบเหมือนกันนี่นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ ช่วงล่างด้านล่างนะครับผมสนิมไม่มีเกาะเลยนะครับ นี่ให้ดูชัดๆนะครับผมท่อเสียเดิมๆครับ นะครับช่วงล่างนะครับแหนบเนิบต่างๆโชคเชิกนะครับผม สวยหมดนะครับสภาพดีครับผม <laughs> แหนบที่ไหนรถไม่มีแหนบนะครับผม <laughs> ขออภัยครับ นะครับผมติดรถกระบะนะครับผมนะรีวิวรถกระบะเยอะนะครับ นี่ครับเรนไฟท้ายหลังขวานะครับผม นะครับสวยครับไฟเป็น แอล อี ดี นะครับผมไม่มีรอยแตกนะครับหน้าเลนไม่มีรอยแตกรายงานเลยนะครับผมสภาพสวยนะครับคิ้วฝาท้ายโครเมียมนะครับเงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ นับให้ดูให้เห็นกันชัดๆนะครับผม นะครับเรนไฟถอยฝาท้ายดูครับ นี่ครับ นี่แดดส่องให้เห็นชัดๆนะครับผม นะครับรถสวยครับสภาพดีครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาที่สนุกคานะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูครับ นี่นะครับเปิดไฟฟ้านะครับนุ่มๆเงียบๆนะครับผม มาเดี๋ยวดูภายในห้องผู้โดยสารกันต่อครับผม มาครับนี่ครับเบาะนะครับสามารถแยกพับหกสิบ สี่สิบได้นะครับจะเป็นเบาะแขวนขึ้นหรือว่าจะปรับแค่เป็นแนวนอนก็ได้นะครับเบาะผู้โดยสารแถวสองก็สามารถพับเรียบได้ด้วยนะครับผมนะเออพับแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับผมขออภัยครับนะครับเพิ่มพื้นที่นะครับขนของเก็บของได้ด้วยนะครับผมสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับขนเอาไปกันแค่สองคนหรือว่าคนเดียวนะครับต้องการพื้นที่เก็บของก็จัดได้เลยนะครับ ดูครับผมพรมปูพื้นนะครับสภาพสวยนะครับสภาพดีเลยนะครับ ไม่สกปรกนะครับผมตัวนี้นะครับสภาพดี นะครับถาดท้าย Fortuner ครับมีให้ครบหมดเลยนะครับผม สวยๆครับ ดูครับองค์ประกอบหน่อยครับผมนี่ นะครับฝ้าเพดานนะครับผม ไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับ นี่แขวนเบาะไว้ให้ชมแบบนี้เลยนะครับมาดูอุปกรณ์ตัวรถหน่อยครับผมนี่นะครับ ของแท้ติดรถเลยนะครับประแจถอดล้อแม่ลงแม่แรงต่างๆนะครับผมอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับโครงสร้างตัวรถขอบรางน้ำครับผม นี่ดูครับ ความเดิมนะครับผม รถไม่มีชนท้ายไม่มีชนหนักนะครับผม นี่ครับหัวน็อตนะครับบานพับฝาท้ายนะครับผมนี่ผมเพิ่มแสงให้ นะครับไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผม นะครับการันตีคุณภาพเกรด A นะครับ นี่ครับผม นะครับชัดๆเลยนะครับผม ดูโครงสร้างนะครับ รอยจุดเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับผม นะครับเดิมหมดครับนะมาดูตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้เลยนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับผม นะครับพาผู้เชี่ยวชาญพานะครับพาช่างมาดูรถได้เลยนะครับยินดีให้นะครับให้มุดให้รื้อให้ <laughs> ให้ดูจนกว่าจะมั่นใจนะครับผมนะว่าเป็นรถเดิมจริงๆนะครับผม นะครับ นะครับดูสีด้านฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับผมนะตัวถังฝั่งซ้ายนะครับนะครับสีสวยครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับเงาเงาฉ่ำๆนะครับผม นี่ดูครับคิ้วซุ้มล้อนะครับล้อแม็กหลังซ้ายนะครับผม นะครับล้อแม็กหลังซ้ายนะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่ครับ นะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผมตัวนี้ นะครับผมกระดกซุ้มล้อนะครับเดิมๆคีนๆใหม่ๆนะครับคัดซีนะครับเดิมหมดเลยนะครับตัวถังฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผม สวยเหมือนกันหมดครับสภาพดีนะครับ นะครับนี่นะครับดูเบาะนะครับฝั่งด้านซ้ายหลังซ้ายกันบ้างครับ ดูครับเบาะสวยนะครับนี่เดี๋ยวผมพับให้ดู นี่ครับผมนะพับยกขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เพิ่มพื้นที่นะครับผม นี่ครับพรมปูพื้นนะครับสภาพสวยนะครับผม สภาพดีครับฝ้าเพดานนะครับผมนี่ไม่สกปรกเลยนะครับ นี่นะครับลูกค้านะครับออกรถไปนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมรถเสียรถดับนะครับผมต้องการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมออกรถที่สนุกคานะครับเราแถมให้เลยหนึ่งปีนะครับผมนะกับบัตรนะครับผมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีทั่วประเทศเลยนะครับผมแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับหัวน็อตดูครับผม ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับทั้งด้านบนทั้งด้านล่างเลยนะครับผมนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม สภาพภายนอกภายในนะครับสวยนะครับผมสภาพดีครับ นะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ Fortuner คันนี้นะครับผมอย่ารอช้านะครับผมนะครับจะปีใหม่แล้วนะครับผมหารถใช้กันได้แล้วนะครับ นี่ครับ ล้อเลอะต่างๆนะครับช่วงล่างนะครับสวยเดิมหมดนะครับสภาพดีครับ นี่ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะครับหรือว่าจะถือบัตรประชาชนมาใบเดียวนะครับก็สามารถออกรถได้นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผมบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นจัดไปได้เลยนะครับผม warranty นะครับตัวรถนะครับผมเครื่องเกียร์นะครับอีกสามสิบวันนะครับออกรถไปมีปัญหานะครับกลับมาที่ร้านได้เลยนะครับผมลูกค้า นะครับเชื่อมั่นมั่นใจได้เลยนะครับที่สนุกคานะครับผมรถเราคัดเกรดคัดคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันสักหน่อยครับผมไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ นี่เป็นไงห้องเครื่องรถปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนห้าครับ สวยไหมครับ สวยนะ สภาพใหม่เลยนะครับ สภาพดีครับ ห้องเครื่องเดิมหมดเลยนะครับ นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Engine Boost Super Power นะครับ ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับผม นะครับ เครื่องเดิมหมดครับ สภาพดีครับผมนะ เครื่องห้องเครื่องแห้งๆครับ คราบน้ำมันเครื่องรอยเยิ้มต่างๆ ไม่มีให้เห็นนะครับ นี่ดูกระปุกน้ำยาหล่อเย็นครับผม ขายึดนะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ รอยมาร์กจากโรงงานอย่างดูอยู่ครบเลยครับเนี่ยดูนะครับ ชัดๆนะครับผมนะครับหม้อน้ำนะครับ สวยเดิมใหม่นะครับ ของแท้เลยนะครับท่อหม้อน้ำแคมรัดต่างๆ สวยเดิมสภาพดีหมดนะครับ ท่ออินตรงอินเตอร์นะครับผมแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับผมนะครับท่อสายยางนะครับ ชุดสายไฟต่างๆนะครับ ไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดนะครับ แผงหลังเครื่องดูครับผมไม่มีรอยเปื่อยรอยผุนะครับผม นี่ดูครับผม แน่นๆเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับผมแผงจิ้งหรีดนะครับดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผมนะครับสภาพสวยครับ สภาพดีครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ดูน็อตยึดฝากระโปรงครับผมไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ จุดเม็ดอาร์คนะครับ เดิมหมดนะครับผมนะครับ สีกระโหลกนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีเลยนะครับ เป็นสีพื้นสีเดิมนะครับ ซับในบางโคนนี่ครับฉลากมอกครับผมแผ่นเพจครับ นี่ให้ดูชัดๆนะครับผม ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมตัวนี้นะครับสภาพดีหมดเลยนะครับ ชุดซับนงซับในคันหน้าต่างๆ สวยเดิมหมดนะครับนี่ครับ ดูฐานยึดแบตเตอรี่หน่อยครับผมนี่ฐานรองแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีคราบน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ รั่วซึมลงไปให้เป็นรอยผุรอยสนิมนะครับผมนะครับ สภาพดีครับผมแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะครับคานหม้อน้ำบนกลางครับผมนี่ครับ ตรงๆเลยนะครับ ไม่เคยมีชนนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีนะครับผมนะครับ นี่ดูครับผม เป็นสีพื้นสีเดิมหมดนะครับ สภาพดีเลยนะครับ นี่มองเห็นตัว อาร์ นะครับผมนะครับ ชัดๆนะครับผมนี่ครับ อักษรนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับผมนี่ฝั่งนี้เป็น แอล นะครับนะครับ ชัดเจนนะครับผมนะ ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับ ขายึดไฟนงไฟหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยรอยซ่อมนะครับผมนี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับผมหม้อกรองลูกใหญ่ๆเลยนะครับผมนะครับ สวยๆครับ เอ บี เอส มีครบนะครับผมกระปุกน้ำมันเบรกดูครับขาวจั๊วะ <laughs> นะครับหม้อลมเบรกใหญ่ๆนะครับผมนะครับน็อตยึดฝากระโปรงหน้าฝั่งขวาดูครับผมไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผมนะให้ดูชัดๆนะครับผมนะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมแน่นอนนะครับ ประทับตาโตโยต้าตรงนี้เลยนะครับนะครับนี่โอ้มืดครับผมผมปรับแสงให้นี่ครับผมนะชัดๆนะครับผมนะครับซีลนะครับผมขอบฝาในข้างในฝากระโปรงนะครับนะครับซีลเดิมหมดนะครับจิกลงไปเป็นรอยเล็บนะครับซีลนิ่มๆเลยนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับผมฉนวนกันความร้อนนะครับ ผมอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ผมนะไม่มีรอยขาดนะครับ ผมหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวฉลาดนะครับคำเตือนฝากระโปรงนี่ครับผมนะครับ เอาตรงไหนมาไม่สวยนะครับ ผมนะเอาตรงไหนมาไม่เดิมครับนะครับ ทั้งสวยทั้งเดิมทั้งดีขนาดนี้นะครับ ผมนะครับ น้องรอเจ้าของอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกครับมาไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ผมนะครับ น้องได้ปรับลดราคาเลยนะครับ ผมนะครับ จาก เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือ แปดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Fortuner คันนี้นะครับผมอย่ารอช้านะครับโทรหาน้องพีนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์เข้ามาครับผมนะทักข้อความมาได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมน้องพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปอัปเดตนะครับผมนะรถสวยๆนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ